จะให้ป้าห่อนั่นนะ
เอาไปเถอะลูกแม่ไม่เคยห่วงของกินลูกหนูอยากกินอะไรในห้องนี้หนูหยิบได้หมด
ไม่อยากกินอย่างเดียวอีพุทรานี่แหละ
เอาไปสิเอาไปขึ้นรถเอาไปกินที่บ้านมึงก่อนรถ
เพราะมึงไว้เดี๋ยวมันก็แห้งแล้วมันก็จะเหม็นหืน
กูไม่แดกแล้วอาหารบ้านนอก เดี๋ยวกูจะลืมนั่นลืมนี่
โคก โคกกระปุกปุกหนึ่งห่อ
อ่ะ ขวางทางแล้วออกไปก่อนกูต้องถืออะไรไปบ้าง
เอาหยิบมา หยิบอันนั้นมาถ้าจะให้กูก็เอามา กูไม่ค่อยได้นี่ตรงนี้เราได้แล้วนะหนึ่งห่อ นี่
เอาขาตั้งกล้องไปไหม
แต่มึงนี่รู้ใจคนจีนแล้วคนจีนชอบกินอะไรอย่างนี้จริงๆเนาะ
สุด
อะไรแห้งๆ
กูเคยมีผัวจีนสมัยกูเป็นวัยรุ่น ผู้ชายจีนจีบกูเวอร์ แต่กูไม่ชอบคนจีนมันไม่เลิศลีลามันไม่เก๋อ่ะ
เอามันก็เรียบร้อยร้อย
กูไม่ชอบ
มึงต้องเจอรุ่นไม่เรียบร้อยรุ่น original
มันก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยอยู่ไม่เรียบร้อยอาจจะแค่สองเปอร์เซ็นต์อ่ะเชิญค่ะคุณวัด
เดี๋ยวก่อนนะ
รอแม่หน้าลิฟต์ลูก แม่
ไม่มีอะไรที่มึงอุ้ย
เดี๋ยวแม่จะเดินตาม
อ๋อมึงต้องเอาวันนี้สิ
กก็ใช่ไง
ไม่มึงต้องเอาคู่นี้แล้วมึงจะหิ้วได้หรือเปล่า ฮะ
เอาไปวางหน้าลิฟต์แค่แค่นั้นเอง คนจีนลิ้วลิ้นไวจริงหรอ ไม่อ่ะไม่เลิศอ่ะ ยังไงก็ยังเยียงคำเดิมไม่สะดวก
ไม่หรอกมันยังไม่เคยเจอของเด็ดเลยพี่ เดี๋ยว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 ขอสลับกัน
มึงมีขาตั้งกล้องไหมในรถจะได้ไม่ต้องเอาของกูไป ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่ได้เอามา เพราะว่าขาตั้งกล้องกูใหญ่เวอร์ เอาไปด้วย
ก็ไปเอาที่ห้วยขวางสารแหนไปลืมไว้ไง
วิ่งไปเอาเลย
โอ้ยไม่เอาหรอกไปกลับเหนื่อย ร้านปอพานอะนะ
เออ วิ่งไปเอาถ้าอยู่ก็อยู่
หรือว่าเราจบไปรษณีย์ปุ๊บเราจะไปปอพานเลยวะ
ดีไหม
ใกล้เฮเยเฮเลนด้วยว่าไม่มึงว่าใกล้ไหมนั่งนิวาส
เออ ไม่ไกล
อ่ะงั้นก็ไม่ต้องไป ไปส่งไปรษณีย์เสร็จปุ๊บไปนั่งนิวาสเก๋ๆหาร้านแอปแอป
กูลงไปเลยได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ลงไปเลยได้ไหนที่อะไรที่กูต้องถือไปบ้างเนี่ย
มีแค่สองกล่องนั้น
ไหนวะ
เนี่ย
อ๋อเหรอ
ถือซอสมาให้กูกล่องหนึ่งก็ได้มา
ไปกูถือไปเองได้
ได้ปะงั้นไปแล้วนะ
ไหนก็อีวัดวันนี้สวยความวุ่นวายยืนหนึ่ง ขอกระเป๋าไว้ในนี้สองนาทีนะคะจะขึ้นรถ เอ้าปิดแอร์กี่โมงเพชรแอร์ยังเปิดฉ่ำอยู่เลย ปิดกี่โมงลูก ขออยู่ในกระเป๋าสองนาทีนะคะทุกคน ถ้าทุกคนรักเพชรนะ รอเพชรแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวขอปิดประตูคอนโดก่อนนะคะ อึ๊บ ปิดไฟลูกเราต้อง save นะคะ
ไม่จะมาเราเนี่ย
หุบปากกำลังจะไป โอ้ย มึงก็กดปุ่มลิฟต์ค้างไว้สิอิง เหนื่อยกับอีวัด เธอก็พูดแม้อยากกินเบียร์เย็นๆว่ะ อยากสลวนอ่ะ โอเค กดเลขหนึ่งยัง ไปไป เลยโอเค เออวันนี้หน้าตาดูสดใสว่ะไม่ได้ไม่ได้ทารองพื้น ว่ะไม่ได้ไม่ได้ทารองพื้น ว่ะไม่ได้ไม่ได้ทารองพื้น มันเป็นคราบตรงหนวดอีดอกกันแดดดีจริงอยู่แต่ทาเกิน
กูก็นึกว่าจะไปทะเลกันทีแรก กูเลย double ไปก่อน อ้าว
ชั้นไหนเนี่ย
ชั้นสามพี่เข้ามาก็ได้ครับถ้าพี่ไม่กลัวเพชรนะ
เข้ามาเลยพี่เออ เกรงใจเขาว่า
นี่ไงมาแล้วพี่ เข้ามาเลยพี่
เขาไม่ใช่คนไทย Are you Thai? No คนไทย
ไทยปะครับ
ครับครับ
เพชรมีแผน
โอ้ยหนัก
ทำไมมันเหนื่อยขนาดนั้นเหรอมึง
กล้ามขึ้น เดิน ให้พี่เขาเปิด เขาเป็นคนจีนลูก
คนไทย
โอ้ยหนูจะจิกทุกคนไม่ได้นะวาย
กูจะติดที่มา กูชอบกูรู้
มึงว่าค่าส่งถึงสองพันปะไม่ถึงหรอกเนาะ
มึงมีตังค์แล้วอ่ะ
เออรู้แล้วแค่ถามดู
กูที่อะไร ถ้ามีตังค์แล้วก็ไม่ต้องถามมากของเราอ่ะ
เลิศอีวัดเป็นเลิศนะอีวัดเป็นเก๋นะเปิดประตูเปิดแอร์ให้แม่กันเหรอ ร้อนสุดๆรถมึงมีรีโมทปะ
มีของปะ มีก็นี่ไง
กูดูว่าไม่มี เดี๋ยวดูถูกไม่ได้เด้อรถอีวัดแอร์ฉ่ำเด้อ ทุกคนห้ามดูถูกรถพี่วัดนะถึงจะเป็นกระบะรุ่นดึกดำบรรพ์นะแอร์รถมาก
เลิศสิอีหาแอร์เข้าไปเจ็ดพันละ
เพิ่มไปเรื่อยเนาะ วันนั้นสามพันวันนี้สี่พัน งงไปหมด ไหลต่อเนื่องไหมคะ เอาเอาตะกร้าออกอย่างนี้โอ้ยอีประสาท กันแดดขายยากยากเนาะ เพชรไม่ท้อหรอกเชื่อป้าเวลาขายกันแดดยากๆเพชรไม่ท้อนะเพชรแค่ท้อแทน แทนคนที่เขาผลิตออกมาขายอะกันแดดดีๆมีคุณภาพอะ เลิศๆอะอืม
สกินแคร์ขายยาก
เนาะมึงว่าแม่กันแดดมันเยอะด้วยแหละเดี๋ยวนี้คนจะผลิตอะไรออกมาต้องคิดหนักเนาะไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะของเขาดีแต่การตลาดเขาไม่ถึงก็จบเขามาจ้างกูแค่คนเดียวอะฐานแฟนคลับกูก็กลุ่มเดิมๆมึงว่าไหมล่ะอีวัด
จะขายยาก
เงินไม่ถึงอะอย่าคิดทำออนไลน์เลยมันเหนื่อย
ต้องฟาดแบบโอมอย่างเงี้ย
ไม่ฟาดถึงก็ใช่ว่าจะ
ก็ก็ติดอยู่
ประสบความสำเร็จแต่แค่มันดัง
ฟาดก็ฟาดแล้วก็ต้องติด
เดี๋ยวซ้าย
ซ้าย หรือขวา
ซ้าย
อุ้ย
อะไรผอมาผอไหนอีกแหละผอไหนมาคะ
แล้วมีที่จอดรถปะ
มาดีดี
เฮ้ยกูถาม
อ๋อผอแตงโมเหรอ
เออ
ผอแตงโมแม่ไปหนึ่งทุ่มนะลูกเจอกัน เลิศ แม่ไปหนึ่งทุ่มกับแม่เฮเลนจะไปกินส้มตำแตงโมค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปหาร้านห้างสรรพสินค้านั่งรอแอปแอปไม่แน่อาจจะไปก่อนแหละไปนั่งไปคุยกับลูกสาวแตงโมเข้าร้านกี่โมงลูก
ถามถามพอถาม ถามพอซีรู้จักกูป่ะ
เลิศ
ถามพอที่รู้จักกูป่ะ
แตงโมเข้าร้านกี่โมงลูก รักแตงโมมากชีเป็นเด็กน่ารักคนนึงเด้อกูพูดเลย
ไม่ถามแตงโมซีรู้จักกูป่ะ
สารแหน่อีกแล้วไปส่งพัสดุกันเนาะ
ก็ถามนี่แหละกูจะได้ดังขึ้น
ดูสิเน็ตไอดอลคนอื่นเขามีแต่เบาะแดงเบาะขาวกันอีเพชรนั่งเบาะดำกระบะเหลือซ้าย
ทำไมเบาะดำกระดาษจะจำได้ไหมล่ะ
สวัสดีแม่เฮเลนค่ะ แม่ดูจะออกไปนั่งนิวาสนะคะแม่จะดูออกมากี่โมงคะ ตอนนี้สี่โมงเย็นหนูจะถึงนั่งนิวาสห้าโมงเย็นค่ะ แม่รีบตามมาประกบนะคะ
มึงบอกแม่ด้วยมีตัวแถมนะวันนี้
กูบอกไปแล้วว่ากูเป็นผู้จัดการแก่ๆคนหนึ่ง
มีตัวแถมแล้วแม่จะขายดีขึ้นเดี๋ยวกูจะ
ว่ากูจะรอดูถ้าได้ไม่ถึงห้าอออเดอร์กูจะด่าอีวัด
เดี๋ยวกูจะ แม่เขาให้กูออกด้วยหรือเปล่าเหอะ
กูเป็นใคร
เออเดี๋ยวกูจะทาดากมึงออก
กล้ามาถามแล้วว่าแม่ใช่กูออกด้วยไหม
เออเดี๋ยวกูจะจัด
ต่อให้สิบเฮเลนเพชรก็ไม่หวั่นถ้าเพชรจะขายค่ะ แม่หนูพูดเล่นหนูจะไปนั่งที่ห้างขายเออ
ไม่รู้เลย
น้ำพริกปลาร้าก่อนหนูจะไปเจอแม่ทุ่มหนึ่งตามสัญญา
เมื่อกี้มึงบอกจะให้แม่อะไรจ้างมึงมึงหมื่นห้าแล้วมึงอะ
หนูจะไปเจอแม่ทุ่มหนึ่งตามสัญญาค่ะ หนูจะไปหาห้างใกล้ๆแถวร้านแตงโมก่อนไม่รู้ว่ามีห้างอะไรแถวนั้นนางนิวาสมันมีห้างเลิศๆไหมวะ
หมี
หรอ
อืม
เขาอยู่โชคชัยสี่หรอ
ใช่อยู่แถว
มีห้างเลิศๆไหมวะ อ่ะอย่าขับเตลิดนะลูกมันอยู่ระหว่างกลาง
อยู่ไหนกูไม่รู้นะ
เลยสะพานลอยไปนิดนึง
ไม่อุดมสุขเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
มียี่สิบเอ็ดยี่สิบแปดอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
yes อีทวิวเลิศ เซ็นทรัลลาดพร้าวไม่สะดวกค่ะ อีทวิวสะดวกค่ะ
เอสวิวก็ได้นะชั้นเดียว
เซ็นทรัลลาดพร้าวหรอ
ชั้นเดียวใช่ไหม
ระวังนะลูกจะเตลิดนะลูกเราต้องเลี้ยวขวายังไม่ต้องเลี้ยวนะมันจะอยู่ติดถนนเลยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยป้ายแดงๆเนี่ย
อ่ะยี่
นับไปหลังที่ห้าเนี่ยเจทีอยู่ตรงนี้
นี่ไงยี่แปดนี่ไงนี่ยี่แปดแล้วเลี้ยวเลยป่ะ
เออ ไหนยี่แปด
ก็เนี่ยยี่แปดแล้ว
เออแสดงว่าต้องกลับรถผิดนะอ๋อเดี๋ยวนะต้องไปตัวอีกอืม
มันกูยังไม่เห็นเจนทีเลย
นี่กูเห็นแล้วเนี่ยตรงรถเก๋งที่มันจอดอยู่นะเนี่ยเนี่ยมึงเห็นไหมป้ายแดงๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจทีเลิศ นี่เก๋ๆนี่นี่นี่เลี้ยวรถกลับ
เออกูเห็นแล้วมันกลับไม่ได
กลับเลย ทำไมอ่ะ
้ เออเดี๋ยวกูพาไปเองนะเขาต้องไปกลับตรงนู้นแต่รถชน
เข้าปั๊มแล้วก็ยูเทิร์นออกมา มีแต่คำว่าเลิศมีแต่คำว่าเก๋ๆชอบไหมคะชอบวลีเด็ดของเพชรแต่ละคำไหม
ออกมาจะขายได้
ขนาดคำว่า support ยังได้ไปอยู่ในหนังพี่พศล่าสุดคำว่าเลอค่าได้เข้าไปอยู่ในหอแต๋วแตกแล้วค่ะ โอ้ยวัดระวังนะมีสตินะลูก จี พี เอส สุดๆรักแม่ว่ะนี่ เลิศ อ่ะขอปิดไลฟ์ก่อนได้ไหมคะเพราะว่าต้องโอนค่าจ่ายค่า เจ แอน แอน ที นู่นนี่นั่น เจอกันอีกที
ไหลไปก่อน
หรอ
เออ
เราจะต้องจ่ายเงินเขานะลูก
เดี๋ยวให้ค่อยๆให้ค่อยเขาเขา
กูอยากรู้ราคาค่าส่งว่ามันจะเท่าไหร่นี่ จี เอ็น ที
นี่ไงต้องต้องจอดจะจอดได้หรือเปล่า
จอดได้หมดแหละ ใครไม่จอดจุดด่าให้หน้า พี่วัดดังนะทุกคนเดี๋ยวนี้พี่วัดเขาดัง
ดังนะ
สุดๆมึงเอาโต๊ะมาทำไมเนี่ย
เอามาให้มึงนั่งไลฟ์ไง
จริงเหรอ
จริงนี่อ่ะผมดิ
อุ้ยเลิศว่ะ
นี่ไง อ่ะมึงจะไลฟ์ใช่ไหมล่ะอ่ะ มึงจะไลฟ์เก้าอี้เหรอ
ไม่
กูจะได้มึงนั่งไลฟ์ เดี๋ยวก่อนแล้วมึงจะยกไปทำไมของมึงเนี่ย อ่ะไปก่อนไปก่อน อุ้ย ใจเย็นนะทุกคน เดี๋ยวเจ้าเก้าอี้นี่ตัวนี้อุ้ยโต๊ะเอามาให้เพชรมานั่งไหล อุ้ย เดี๋ยวให้เพชรนั่งไหลน้ำพริกแม่ลง เดี๋ยวตั้งรอไว้ตรงนี้ก่อน แป๊บนึงนะทุกคน นี่ถ้าเราทำการตลาดนี้จะเลิศ นี่นั่งตรงนี้ขายเลย
หรอ
จริงเก๋ๆเนี่ยนั่งบนโต๊ะนั่งได้
สวัสดีค่ะน้ำพริกอกไก่แม่อนงนะคะน้ำพริกที่เลิศที่สุดในพศนี้แค่กดตะกร้าราคาปกติสองร้อยห้าสิบลดเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ยืนข้างบนเลย
กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ
ยืนบนโต๊ะเลยเลิศ เอาถือ เอากูบ้างเนี่ยก็ตั้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวก่อน ตำรวจจะได้มามอง
อีบ้า
เห็นไหมพี่เขายังมองเลย
หรอสวัสดีค่ะ
สวัสดี นี่ กูบอกแล้วการตลาดมันต้องฉีกขาด
หรอ
ถ้าไม่ฉีกขาดมันก็จะไม่เด่น
เลิศ
กูบอกแล้วจ้างต้องจ้างคู่จ้างมึงคนเดียวก็ไม่เกิด
<laughs> ไม้เทศกิจจะมารวบมึงเป็นรถเราไหมนี่ขึ้นไปค่ะ
รวบเดือกอยู่เดินไปก่อน
ขึ้นไปกูจะปิดประตูให้เขา
อะไรไม่ต้องปิด เดินขึ้นไปก่อน
โอ๊ยกูเหนื่อยกับอีวัด
นี่เพชรนี่นี่นี่เขาเปล่าน้องมองด้วย
ไปบอกเบอร์โทรน้องพลอย
ไม่มีเบอร์
แล้วบอกว่าได้ส่วนลดไง
อันนี้วุ่นวายสุดแล้วเลยไม่ส่ง
น้องถ้าเกิดพี่เป็นสมาชิก วี ไอ พี ของ เจ เอ็น ที พี่ได้ส่วนลดไหม
ไม่ได้มันต้องส่งเยอะๆเดี๋ยวกูให้
ไม่พี่มีเบอร์โทรพี่เป็นสมาชิกของ เจ เอ็น ที อย่างเงี้ยจะได้ส่วนลดปะได้บอกชื่อไปวัด
ช่วงนี้ไม่ไม่ยังไม่มี
จริงเหรอ
นี่
โอ๊ย เหนื่อย งั้นหนูคิดแม่
ศูนย์เก้าสี่เบอร์ผู้ส่งอุปาเจ็ดเก้าสอง
อุ้ยแรงอีวัดบอกว่าหุบปากอุ้ยแรงอ่ะ
ห้าแปดเก้าหกจริงๆเขาว่าหุบปากก็น่าทำนะ เอามากูถือให้
น้องมันจะมีกล่องหนึ่งเขาไม่มีเบอร์โทรอ่ะใส่เบอร์โทรพี่ไปได้ปะเขาอยู่จังหวัดเอ่อระยอง เขาไม่ตอบเลยแต่เขาแต่เขาเปิดคลินิกก็คือ ไปรษณีย์หาง่ายอยู่หรอ มันบอกไม่
ก็คือบอกให้ส่งคลินิกนั้นไปเลย
แต่มันไม่มีเบอร์โทรเนี่ยอีวัดแปะคืนเนี่ยกดเลย
ไม่ใช่สกอตเทปมันหมดมีสกอตเทปปะลูก
เมื่อกี้บอกว่าในรถมีนู่นไง
พี่เขียนผิดด้าน มันเป็นสติกเกอร์ลอกไป
ใช่อ๋อไหนไหนน้องลองบอกสิไหนไหนอันนี้ยังไงคือไม่ได้แปะไม่ดีแต่น้องเขาพูดว่าไงนะมึงอ่ะ
คืออะไร
เขียนผิด
เขียนผิดด้านมันก็เลยถลอกปอกเปิดความผิดของใครนะเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะ
ถามเขาซิเขารู้จักกูไหมสองคนเนี้ย
รู้จักไหม
ไม่รู้รู้จักปะรู้จักปะ รู้จักปะไม่รู้หรอ
รู้ป่ะ
โอ้ยเพชรดับแล้ว
อะไรนะ
หรือว่าพี่เป็นรถล้มมาหน้าบวมหรอ
ล้มไปรถล้ม
เรื่องนี้จ้อจี้กี่เปอร์เซ็นต์ในความคิดน้องน้องคิดว่าตกตาหรือว่าเรื่องจริงเรื่องรถล้มเนี่ย โอ้ยไปไหนก็มีแต่คนถามขนาดพี่จตุรงค์มกจกอีเพชรนี่มันเป็นคนตอแหลนะขนาดเรื่องรถล้มกูยังรู้ออกว่าสั้น เหนื่อยอะชีวิตดีที่ลงตัว ผู้หญิง
แต่ถ้าของตีกลับอะไรมันจะตีกลับมาที่นี่ใช่ไหม
ไม่มีตีกลับหรอก
ไม่แน่
ได้ค่ะน้องพลอยบอกเบอร์น้องพลอยไปแล้วแต่ไม่รู้ได้ส่วนลดหรือเปล่า
อันนี้เบอร์ผู้รับเกินขัดเกินไปมึงศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เบอร์ใคร มีพิมพ์เกินด้วยเหรอ
เกินเหตุ เกินเหตุโทนี่โทนี่
โทนี่เหรอศูนย์เก้า
โทนี่
เพราะยังไงเขาก็ไม่ได้รับ
อันนั้นก็เป็นชื่อมึงแล้วกันอ่ะเบอร์มึงแล้วก็บอกว่า
ไม่เป็นไรเขาอยู่คอนโดเขาต้องวางไว้ที่นิติอยู่แล้ว
งั้นตัด
ไม่ต้องตัดเผื่อเผื่อถ้าความฉลาดของอีกไลน์แมนต้องโทรไปเช็คเบอร์
ก็ให้เบอร์มึงที่
วัดหุบปากบอกว่าคอนโดก็คือคอนโด
ได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ใส่เกินเกินไปได้ปะ
จกตาดีดี
ไม่ได้ อย่างนั้นก็เอาเบอร์มึงมา มันเกินไม่ได้เบอร์มึงเบอร์อะไร
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เขาไม่โทรหากูอยู่แล้วหกสามเก้าสาม
หก สามเก้าสาม
เดี๋ยวพูดเยอะ พี่เพชรได้รับน้ำพริกอกไก่แล้วนะครับเลิศฝากรีวิวด้วยนะ
เปลี่ยนเร็วๆ
วุ่นวายทุกที่เลิศ เวียนหัวสุดๆดาราขนาดนี้ชีวิตดีๆที่ลงตัว มิสเตอร์วัดกับเสื้อสก๊อตผู้ใหญ่บ้าน <laughs> เลิศ โอ้ย ปลาร้าแม่อนงก็ถึงแล้วนะคะเลิศ
เรารับพาการตลาดมาหลุดโลกไป เดี๋ยวขึ้นไปปีนบนโต๊ะนะแล้วก็เต้นนะ
เออ เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันที่ช่องไหนดีเปิดแผงไบโอม
ไหลแม่งตรงถนนเนี่ยแหละแล้วก็ให้เทศกิจมาจับ
หุบปาก ต้องลงไลฟ์ก่อนยังไงก็ต้องเปิด map เปิดอะไรอีวัดมันบ้านนอกต้องเปิด map ไปที่ร้านแตงโมก่อนค่ะอันดับแรกเพชรขอลงไลฟ์ก่อนได้ไหมคะ
ไม่ต้องเปิดเต้นอีก
สัญญาว่าจะ อีกอย่างเวลานั่งรถนั่งอะไรกลัวช่องปิวอย่าลืมสิว่าช่องนี้มันเป็นช่องที่เพชรรักมาก ก็แค่คุณได้ขับรถสักชั่วโมงนึงได้ไหมอีพวกแฟนคลับ ได้ไหมคะ
มีห้องเอาไม่มีใช่ไหมเข้าไม่ได้
ไหวปะ งงมาก จะไม่ให้กูได้ขับรถขับอะไรเลย
เดิน
งงสุดๆ
ถ้าทางจะนาน เหมือนดูคนบ้าไหม
เดี๋ยวไลฟ์เท่ากับหายเอองั้นกูไม่กินข้าวหรอกกูเก็บแรงไปกินส้มตำแตงโมแล้วกัน เลิศเลิศ ไม่สะดวก เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟแล้วกันจบละ แค่นี้แหละจ่ายตรงจ่ายตังค์เขาก่อนใช้นี่